PM 2.5 พิษร้ายใกล้ตัว เรื่องฮิตติดเทรนด์สุขภาพตอนนี้คงไม่พ้นเรื่องของฝุ่น PM 2.5 นะคะ ฝุ่น PM 2.5 คืออะไร ก็คือฝุ่นที่มีขนาดเล็กจิ๋ว ขนาดเล็กน้อยกว่า 2.5 ไมครอน ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพเราค่ะ แล้วเจ้าฝุ่นเนี้ยมันก็ล่องลอยอยู่ในอากาศได้ไกล แล้วก็ล่องลอยอยู่ได้นาน ปะปนกับสารพิษต่างๆ ทั้งแก๊สพิษ ทั้งโลหะหนัก ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพมาก ปัญหาหลักของมันก็คือมันเข้าสู่ทางเดินหายใจ แล้วลงมาสู่ถุงลมได้ปริมาณเยอะมาก ถ้าเทียบกับฝุ่นขนาดอื่นค่ะ เพราะฉะนั้นเจ้าฝุ่น PM นี้ก็จะทำให้เราเสี่ยงต่อโรคทางเดินหายใจส่วนต้น ส่วนล่าง ทำให้เกิดโรคของหลอดลมอักเสบ ปอดอักเสบในระยะยาวก็เสี่ยงต่อการเกิดเรื่องของมะเร็งปอดได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ PM 2.5 ก็ยังมีผลต่อเยื่อบุตา ทำให้เยื่อบุตาอักเสบ ตาแดง แสบตา มีผลต่อผิวหนัง ทำให้มีอาการระคายเคืองผิวหนัง แสบผิวหนังอักเสบได้ค่ะ นอกจากนี้ตัว PM ยังสามารถที่จะเข้าสู่ในกระแสเลือดนะคะ แล้วทำให้เกิดเรื่องของความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ ยังมีผลต่อระบบประสาทได้ในระยะยาว มีรายงานเรื่องของโรคอัลไซเมอร์ โรคพาร์กินสัน และภาวะซึมเศร้าได้ในระยะยาวค่ะ จะเห็นไหมล่ะคะว่าฝุ่น PM เนี่ยไม่ใช่แค่ฝุ่นธรรมดา และก็ไม่ใช่แค่ปอดนะคะ แต่ยังถือว่าเป็นพิษร้ายใกล้ตัวที่เป็นอันตรายต่อระบบร่างกายเราหลายระบบทั้งทางตรงและทางอ้อมนะคะ ทีนี้นะคะเมื่อเรารู้จักฝุ่น PM 2.5 กันแล้วนะคะ เรามาเช็คสภาพอากาศเพื่อป้องกันฝุ่น PM 2.5 กันค่ะ การเช็คสภาพอากาศนะคะ ปัจจุบันเราก็จะใช้ดัชนีการวัดสภาพอากาศที่เรียกว่า AQI หรือ Air Quality Index ซึ่งเป็นการวัดสภาพอากาศโดยรวม รวมทั้งฝุ่น PM 2.5 ด้วยค่ะ ซึ่งถือว่า PM 2.5 ถือเป็นส่วนหนึ่งของ AQI ทีนี้ PM 2.5 ไม่ควรจะมีค่าเกิน 25 ไมโครกรัม per เมตรกำลัง 3 นะคะสำหรับเมื่อเราเอามารวมกัน AQI ยิ่งมีค่าน้อยก็จะยิ่งอากาศดี จะมีสีเขียว ถ้าเมื่อไหร่ AQI มีค่ามาก แสดงว่าอากาศไม่ดีส่งผลต่อสุขภาพ ก็จะเป็นสีส้ม สีแดงตามลำดับนะคะ AQI ที่มีค่าน้อยกว่า 50 ถือว่าเป็นอากาศดีค่ะ แต่ถ้า AQI มีค่า 50 ถึง 100 แสดงว่าอากาศเริ่มปานกลางแล้วนะคะสำหรับถ้า AQI มีค่า 100 อัพ 100 ถึง 200 แสดงว่าส่งผลต่อสุขภาพแล้วนะคะ ในกลุ่มนี้ก็แนะนำว่าควรจะต้องงดกิจกรรมกลางแจ้ง งดการออกกำลังกาย สวมหน้ากากอนามัย ดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะ โดยเฉพาะคนไข้กลุ่มเสี่ยงค่ะสำหรับคนไข้กลุ่มเสี่ยงที่ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ หมอจะแบ่งเป็นทั้งหมด 4 กลุ่มนะคะ กลุ่มที่ 1 คือเด็กเล็ก กลุ่มที่ 2 คือผู้สูงอายุนะคะ กลุ่มที่ 3 คือหญิงตั้งครรภ์นะคะ กลุ่มที่ 4 คือคนไข้ที่มีโรคประจำตัว ได้แก่โรคปอดอักเสบ โรคถุงลมโป่งพอง โรคมะเร็งปอด โรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคไต โรคสมอง โรคหลอดเลือด และก็โรคอ้วนค่ะ ในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเปราะบางที่ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ ในช่วงของที่มีฝุ่น PM เยอะแล้วก็ค่า AQI เยอะนะคะ สุดท้ายนะคะสำหรับวิธีการรับมือเจ้าฝุ่น PM ในช่วงนี้นะคะคำแนะนำข้อแรกนะคะสำคัญมากก็คือการสวมหน้ากากอนามัยที่ได้มาตรฐานแล้วก็แนบชิดใบหน้านะคะเป็นรุ่นที่กันฝุ่นนะคะก็อย่างเช่นหน้ากาก N95 อันนี้นะคะก็ได้มาตรฐานสามารถป้องกันเจ้าฝุ่น PM ได้ประมาณ 95% นะคะแต่ถ้าใครไม่มีหน้ากาก N95 ไม่เป็นไรค่ะเราสามารถใช้หน้ากากผ้าหรือหน้ากากธรรมดาแบบนี้ก็ได้นะคะคำแนะนำหมอให้ใส่2ชั้นเพื่อปิดรูรั่วระหว่างกันและกันนะคะป้องกันเจ้าฝุ่น PM มันเล็ดลอดเข้าไปด้านในเข้าสู่ทางเดินหายใจได้ค่ะก็ข้อที่2นะคะช่วงนี้นะคะก็แนะนำงดกิจกรรมกลางแจ้งงดการออกกำลังกายงดการอยู่นอกอาคารเป็นระยะเวลานานข้อถัดไปนะคะก็คือแนะนำว่าถ้าใครมีเครื่องฟอกอากาศในช่วงนี้ก็ยังสามารถช่วยได้นะคะในช่วงนี้นะคะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพเป็นพิเศษกินให้ดีทานอาหารให้ครบ5หมู่นอนให้ดีนอนให้ได้8ชั่วโมงต่อวันดื่มน้ำให้ดีดื่มน้ำให้ได้ 8-10 แก้วต่อวันแล้วถ้าใครมีโรคประจำตัวแนะนำทานยาให้ครบตามแพทย์สั่งสำหรับใครที่มีอาการมีปัญหาแนะนำมาปรึกษาแพทย์ไม่ว่าจะอาการเรื่องของไอเป็นเลือดหายใจมีเสียงวีดหอบเหนื่อยการเจ็บแน่นหน้าอกแนะนำว่ารีบมาพบแพทย์นะคะอันนี้ถือเป็นภาวะเร่งด่วนนะคะแต่ถ้าใครแค่มีอาการเรื่องของน้ำมูกไหลคัดจมูกแสบจมูกเป็นหวัดอันนี้ก็อาการจะยังไม่เร่งด่วนสามารถนัดหมายมาพบแพทย์เพื่อมาติดตามดูอาการและก็รับยารับประทานกันนะคะสำหรับใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ส่งต่อความรู้ดีๆให้กับคนรอบข้างได้นะคะขอบคุณค่ะ